นี้นะคะ ศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควันและฝุ่นละอองภาคสามส่วนหน้า ได้ประชุมร่วมกันกับทุกภาคส่วนที่สนับสนุนอากาศยานในภารกิจดับไฟป่า ในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ เพื่อให้การปฏิบัติงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพที่สุดค่ะ ที่กองพลทหารราบที่ เจ็ด อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่พลตรีชายแดนกฤษณสุวรรณ รองแม่ทัพภาคที่ สาม ในฐานะรองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควันและฝุ่นละอองภาค สาม ร่วมประชุมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการสนับสนุนอากาศยานสำหรับใช้ปฏิบัติภารกิจช่วยดับไฟป่า ในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ ซึ่งได้แก่กองทัพบก กองทัพอากาศ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย กรมฝนหลวงและการบินเกษตร และกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้การประชุมในวันนี้นะคะวัตถุประสงค์สำคัญเลย คือเพื่อรับฟังข้อขัดข้องจากการปฏิบัติงานในช่วงที่ผ่านมา อีกทั้งเป็นการระดมความคิดเห็น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานต่อจากนี้ ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด หลังจากที่คาดการณ์ว่าสถานการณ์ไฟป่าจะเริ่มรุนแรงขึ้น นับตั้งแต่กลางเดือนมีนาคม ไปจนถึงช่วงกลางเดือนเมษายนค่ะ โอกาสนี้นะคะ รองแม่ทัพภาคที่ สาม เน้นย้ำให้หน่วยควบคุมอากาศยาน ที่จะออกปฏิบัติการดับไฟป่าในแต่ละพื้นที่ ประสานงานกับหน่วยภาคพื้นดินให้ชัดเจนสอดคล้องกัน ในการชี้จุดให้ตรงเป้าหมาย เพื่อให้การดับไฟเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งให้นำเทคโนโลยีมาใช้ในการตรวจสอบจุดความร้อนให้ชัดเจน ก่อนอนุมัติใช้อากาศยาน เพราะในแต่ละครั้งเวลาที่อากาศยานยกตัวขึ้นค่ะ จะต้องใช้งบประมาณค่อนข้างสูง ดังนั้นแล้วถ้าใช้เทคโนโลยีในการชี้เป้าที่แม่นยำก็จะช่วยลดต้นทุนได้เยอะทีเดียว อย่างเช่นการใช้โดรนตรวจจับจุดความร้อน รวมไปถึงแอปพลิเคชัน Fireman แจ้งเตือนจุดที่เจ้าหน้าที่จะสามารถเข้าไปดับไฟ อย่างไรก็ตามในวันนี้นะคะ สิบสาม มีนาคมนี่คือวันแรกเลย ของการปรับแผนการใช้อากาศยานของศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควันและฝุ่นละอองภาค สาม ส่วนหน้า หลังจากที่กองทัพอากาศได้นำอากาศยานแบบ Peacemaker เข้ามาช่วยเสริมกำลัง บินลาดตระเวนตรวจสอบจุดความร้อนแบบเรียลไทม์ ปฏิบัติภารกิจทุกวันค่ะสำหรับ Peacemaker นะคะ ก็จะขึ้นบินลาดตระเวน ตรวจสอบจุดความร้อนต่างๆ ในช่วงเช้า ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของระบบดาวเทียมอีกทางหนึ่งค่ะ